อุ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วไปดูกระแจ๊กเลยนะ
กราบพ่อแก่ราชโดขอบุญโยยังยืน
เอ แล้วยังยื
บารมีพระผู้ปืนช่วยปกป้องคุ้มปลาย
น เอ แล้วภูมิภัย
บารมีพระครูปืนช่วยปกป้องคุ้มภัยลูกสืบสานมรดกลูกสาธกเพลงท้องถิ่นอยากเป็นศิลปินแต่ยังไม่มีทางไปอัศวุธอุปติเพิ่งเริ่มดำริหัดเล่นลอชื่อนุกยังไม่เด่นร้องยังไม่ดีเท่าใด เป็นแต่นักตีเลงลูกเป็นแต่เพลงลงยุค
แล้วลงอยู่
หากว่าเล่นไม่สนุกไอ้นุกต้องขออภัย